สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้อยู่กับคุณครูออฟแคทริยานะคะ คุณครูออฟกำลังจะนำของขวัญไปให้อาวี่อยู่พอดีเลยค่ะ งั้นเราไปหาอาวี่พร้อมๆกันเลยนะคะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะอาวี่ทำอะไรอยู่หรอคะ
สวัสดีครับครูออฟโอ้เพื่อนๆก็มาด้วย สวัสดีครับเพื่อนๆ อาวีกำลังเก็บเงินใส่กระปุกออมสินอยู่เลยนะครับ
โอ้โห อาวี่รู้จักเก็บออมด้วยเยี่ยมไปเลยค่ะ
อาวีก็แบ่งเงินค่าขนมมาเก็บไว้นะครับ อาวีตั้งใจว่าจะเก็บเงินไว้ซื้อของเล่นที่อาวีอยากได้ หรือไม่ก็เอาไว้ซื้อของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่หรือเพื่อนนะครับ
อือหืออาวี่นี่น่ารักจังเลยค่ะ นึกถึงคนอื่นด้วยมีน้ำใจจังเลย น่าชื่นชมจริงๆค่ะ
ขอบคุณมากครับ อาวีไม่อยากจะอวดเลยว่าตอนเนี้ยกระปุกออมสินของอาวีใกล้จะเต็มแล้วด้วยล่ะครับ แต่เอ๊ะคุณครูออฟถือกล่องอะไรมาด้วยเหรอครับ
ก็คุณครูออฟแนะนำของขวัญมาให้อาวี่ยังไงล่ะคะ
ว้าวว้าวตื่นเต้นจังเลยครับ
เดี๋ยวคุณครูออฟช่วยอาวี่เปิดกล่องนะคะ นี่ยังไงล่ะคะ
โอ้โห สวยจังเลย ขอบคุณนะครับ เอ๊ะ หน้าตาคล้ายอาวีเลย
<laughs> ใช่ค่ะ เอาไว้ให้อาวี่เนี่ยใช้เก็บเงินยังไงล่ะคะ
เย้ ตอนนี้อาวีก็มีกระปุกออมสินตั้งสองใบแล้ว
และกระปุกออมสินทั้งสองใบนี้เนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงคะ เหมือนหรือแตกต่างกันยังไง นักเรียนกับอาวี่ลองสังเกตดูสิคะ นักเรียนคิดว่ากระปุกออมสินทั้งสองใบนี้เนี่ยทำจากวัสดุอะไรคะ
อาวีสังเกตจากลักษณะของกระปุกออมสิน ใบแรกผิวเรียบ แข็ง มันวาว แถมเบาด้วยครับ อาวีเคยลองเคาะก็มีเสียงดังแก้งเหมือนกับกระป๋องโลหะที่อาวีเคยเคาะเลยล่ะครับ อาวีเลยคิดว่ากระปุกออมสินใบนี้น่าจะทำมาจากโลหะครับ
ใบหนึ่งล่ะคะ
เมื่อกี้อาวีลองสังเกตใบนี้พบว่าผิวเรียบและแข็งเหมือนกันแต่หนักกว่า แล้วก็ลองเคาะแล้วเสียงไม่เหมือนกับใบแรกเลยครับอาวีคิดว่าไม่น่าจะทำมาจากโลหะนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าทำมาจากอะไร
คำตอบของอาวี่น่าสนใจมากเลยค่ะ ช่างสังเกตมากเลย และนักเรียนล่ะคะ คิดเหมือนกับอาวี่หรือเปล่า กระปุกออมสินใบแรกเนี่ยทำมาจากโลหะค่ะ ส่วนใบที่สองนะคะทำมาจากเปเปอร์มาเช่ค่ะ
ฮะ เปเปอร์มาเช่เหรอครับคุณครูออฟ
เปเปอร์มาเช่ค่ะอาวี่นักเรียนกับอาวี่เนี่ยรู้จักเปเปอร์มาเช่ไหมคะว่าเป็นยังไง
เฮ้ อาวีไม่เคยได้ยินเลยล่ะครับมันคืออะไรเหรอครับครูออฟเปเปอร์มาเช่เนี่ย
นักเรียนสงสัยเหมือนกับอาวี่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เราไปหาคำตอบด้วยกันค่ะ
เย้ไปหาคำตอบกัน
การนำวัสดุมากกว่าหนึ่งชนิดมาผสมเข้าด้วยกัน มีผลต่อสมบัติของวัสดุไหมคะ ถ้ามีผลมีผลยังไงเอ่ย แล้วนักเรียนรู้จักหรือเคยพบเห็นวัสดุที่ได้จากการผสมวัสดุกันไหมคะ ว่ามีอะไรบ้าง
อาวี่เคยเห็นคุณแม่นำแป้งมาผสมน้ำตาลและน้ำกะทิตอนทำขนมไทยครับ เฮ้ย นึกแล้วก็หิวเลย
อืมแล้วนักเรียนทราบไหมคะว่าการผสมวัสดุต่างๆเนี่ยมีผลต่อสมบัติของวัสดุยังไงคะ เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบด้วยกันนะคะ ในเรื่องนี้ค่ะ มีใครอ่านชื่อเรื่องได้บ้างคะ เรามาอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ เรื่องที่สอง สมบัติของวัสดุที่ได้จากการผสมวัสดุ เรื่องนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการทำเปเปอร์มาเช่ค่ะ
ว้าวอาวี่อยากอ่านจังเลย อยากรู้จังเลยครับว่าเปเปอร์มาเช่เนี่ยทำมาจากอะไร
ก่อนจะไปอ่านเรื่องราวนะคะคุณครูอ๊อฟมีคำถามสองคำถามมาถามนักเรียนกับอาวีค่ะว่าคำถามข้อที่หนึ่งคือการทำเปเปอร์มาเช่ต้องใช้วัสดุอะไรมาผสมกันบ้างคะ เมื่อนำกระดาษผสมกับกาว สมบัติของกระดาษจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรคะและเดี๋ยวเราไปอ่านเรื่องราว อ่านเรื่องราวเพื่อหาคำตอบเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาตอบคำถามนี้กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในเรื่องที่สอง สมบัติของวัสดุที่ได้จากการผสมวัสดุ นักเรียนสามารถฝึกอ่านเองได้นะคะ โดยกดพักหรือ pause วิดีโอค่ะ เพื่ออ่านเอง เมื่ออ่านจบแล้วนักเรียนกด play หรือเล่นต่อค่ะ เพื่อมาเรียนรู้กันต่อได้เลย หรือนักเรียนสามารถเรียนรู้แล้วก็อ่านไปพร้อมๆกันกับคุณครูอ๊อฟและอาวีได้เลยค่ะ
เรื่องที่สอง สมบัติของวัสดุที่ได้จากการผสมวัสดุ หลังจากการรับประทานอาหารฉลองวันเกิดเสร็จแล้ว พ่อพาฉันไปซื้อขนมที่ร้านแห่งหนึ่ง ที่ร้านนี้นอกจากมีขนมแล้วยังมีของเล่นที่เจ้าของร้านทำขึ้นเอง ฉันเห็นหน้ากากหลายแบบจึงอยากได้เจ้าของร้านบอกว่าหน้ากากเหล่านี้ทำจากกระดาษเหลือใช้ผสมกับกาวเพื่อให้กระดาษแข็งขึ้นนำมาทำเป็นรูปทรงต่างๆได้เรียกว่าเปเปอร์มาเช่หรืองานศิลปะกระดาษอัดกาว นอกจากทำหน้ากากแล้วยังทำเป็นของเล่นของใช้อย่างอื่นได้อีกด้วย เช่นกระปุกออมสินตุ๊กตารูปสัตว์
โอ้โห นักเรียนกับอาวิตั้งใจอ่านมากเลยค่ะ เยี่ยมไปเลยค่ะ นักเรียนกับอาวิทราบหรือยังคะว่าเปเปอร์มาเช่คืออะไร
เปเปอร์มาเช่ก็คืองานศิลปะกระดาษอัดกาวรูปทรงต่างๆครับ
ใช่แล้วค่ะ เอ๊ะ แล้วเปเปอร์มาเช่เนี่ยทำมาจากอะไรคะ
เปเปอร์มาเช่ทำจากกระดาษผสมกับกาวครับ
เปเปอร์มาเช่หรือกระดาษอัดกาวเนี่ยสามารถนำไปทำอะไรได้บ้างคะนักเรียน
ทำของเล่นของใช้ครับอย่างเช่นทำหน้ากากทำตุ๊กตารูปสัตว์ครับ อ้ออีกอย่างแล้วก็ทำกระปุกออมสินได้ด้วยครับ
นอกจากเปเปอร์มาเช่แล้วเนี่ยยังมีวัสดุอะไรอีกบ้างที่เกิดจากการนำวัสดุหลายชนิดมาผสมกัน เดี๋ยวเราไปหาคำตอบจากการอ่านเรื่องราวไปพร้อมๆกับอาวี่เลยนะคะ
นอกจากเปเปอร์มาเช่ที่เกิดจากการนำวัสดุหลายชนิดมาผสมกันแล้ว ยังมีคอนกรีต ซึ่งเป็นวัสดุที่เกิดจากการนำซีเมนต์ทราย หิน และน้ำมาผสมกัน โดยสมบัติของคอนกรีตจะต่างไปจากวัสดุที่นำมาผสม เมื่อผสมแล้วคอนกรีตจะค่อยๆแข็งตัวเป็นก้อน และมีความแข็งแรง ใช้ทำถนน สร้างบ้าน หรือตึกได้
นอกจากเปเปอร์มาเช่แล้วเนี่ยยังมีวัสดุอะไรอีกบ้างคะที่เกิดจากการผสมวัสดุหลายชนิดเข้าด้วยกัน
คอนกรีตครับ เพราะคอนกรีตเป็นวัสดุที่ได้จากการนำซีเมนต์ทราย หิน และน้ำมาผสมกันครับ
นักเรียนคิดเหมือนกับอาวีไหมคะใช่แล้วค่ะคอนกรีตเนี่ยก็เป็นวัสดุหนึ่งนะคะที่เกิดจากการผสมวัสดุหลายชนิดเข้าด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นซีเมนต์ทรายหินและน้ำนั่นเองค่ะจากเรื่องที่ได้อ่านกันไปเนี่ยเรามาลองตอบคำถามกันดูอีกครั้งนะคะ สรุปแล้วเนี่ยการทำเปเปอร์มาเช่ต้องใช้วัสดุอะไรมาผสมกันบ้างคะ
การทำเปเปอร์มาเช่เป็นการนำกระดาษเหลือใช้มาผสมกับกาวครับ
ใช่แล้วค่ะการทำเปเปอร์มาเช่เนี่ยเป็นการนำกระดาษเหลือใช้มาผสมกับกาวค่ะเพื่อทำเป็นวัตถุต่างๆไม่ว่าจะเป็นหน้ากากกระปุกออมสินตุ๊กตารูปสัตว์ภาชนะหรือกระเป๋าเอาไว้ใช้ประโยชน์นั่นเองค่ะแล้วเมื่อนำกระดาษผสมกับกาวเนี่ยสมบัติของกระดาษเปลี่ยนแปลงไปยังไงคะนักเรียน
ทำให้กระดาษแข็งขึ้นนำมาทำเป็นรูปทรงต่างๆได้ครับ อย่างเช่น กระปุกออมสินของอาวี่ใบนี้ไงล่ะครับ
จากคำถามที่คุณครูถามนักเรียนไปเนี่ยลองเปรียบเทียบคำตอบของตัวเองก่อนและหลังอ่านเรื่องสิคะว่าต่างจากเดิมไหม จากเรื่องที่ได้อ่านไปเนี่ยเราสามารถสรุปได้ดังนี้ค่ะว่าการทำเปเปอร์มาเช่เนี่ยเป็นการนำกระดาษเหลือใช้มาผสมกับกาวเพื่อทำเป็นวัตถุต่างๆค่ะเมื่อเรานำวัสดุต่างๆมาผสมกันอาจทำให้สมบัติของวัสดุต่างไปจากวัสดุที่นำมาผสมค่ะยกตัวอย่างเช่นเปเปอร์มาเช่ที่เมื่อเรานำกระดาษมาผสมกับกาวแล้วเนี่ยสมบัติของกระดาษเปลี่ยนแปลงไปนั่นก็คือแข็งขึ้นจนเราสามารถนำมาทำเป็นรูปทรงต่างๆได้นั่นเองค่ะ และยังมีวัสดุอื่นๆอีกนะคะที่เกิดจากการนำวัสดุหลายชนิดมาผสมกันอย่างเช่นคอนกรีตที่ได้จากการนำซีเมนต์ทรายหินแล้วก็น้ำเนี่ยมาผสมกันทำให้สมบัติของคอนกรีตเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนั่นก็คือแข็งตัวเป็นก้อนและมีความแข็งแรงทำให้เราเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการทำถนนหรือสร้างบ้านที่แข็งแรงให้เราอยู่ได้นั่นเองค่ะแล้วนักเรียนกับอาวีทราบไหมคะว่ายังมีวัสดุอื่นอีกไหมที่เกิดจากการนำวัสดุหลายๆชนิดมาผสมกันและสมบัติของวัสดุหลังผสมนั้นเนี่ยเหมือนหรือแตกต่างจากสมบัติของวัสดุก่อนผสมยังไงคะ
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ไม่เป็นไรค่ะอาวีเดี๋ยวเราเนี่ยไปหาคำตอบด้วยกันในครั้งต่อไปนะคะ วันนี้นักเรียนกับอาวีตั้งใจเรียนมากเลยขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เยี่ยมมากเลยสำหรับครั้งนี้เนี่ยคุณครูกับอาวีต้องขอตัวไปก่อนค่ะไปเตรียมวัสดุอุปกรณ์สำหรับครั้งหน้ากันแล้วพบกันใหม่นะคะนักเรียนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย